สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็มาแล้วนะครับสำหรับแชงคูดเนาะซึ่งเป็นร่าง EX นะครับสายหมัดสีน้ำเงินนะครับซึ่งหลายๆคนก็คาดการไว้นะครับว่าจะมาในวันที่ 9 นะครับซึ่งเป็นวันเกิดของเขานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นวันเกิดของแชงแล้วก็มีฮอกเช่นกันนะครับ ตอนแรกก็รับเพชรในส่วนของวันเกิดของแชงไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรที่มาใหม่บ้างเนาะ ซึ่งก็จะมี อีเวนต์บอสนะครับตีบอสเนาะสำหรับสามพลเอกนะครับ แล้วก็จะมี ตู้แชงนะครับวนกลับมาให้ได้สุ่มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับID รองของผมเนาะซึ่งเป็น ID สายฟรีนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสุ่มให้ดูกันนะครับตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ประมาณ 1,073 เนาะ เดี๋ยวเรามาดู step ตู้นะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ ซึ่งการสุ่มในรอบนี้นะครับก็จะมีการแจกตั๋วแดงด้วยเนาะทั้งหมด4ใบนะครับก็เท่ากับว่าเราจะสุ่มฟรี1ครั้งนะครับ ซึ่งก็จะมีการการันตีถ้ารวมจากตั๋วฟรีด้วยเนี่ยก็ประมาณ840เพชรเนาะก็ มี step ของตู้ประมาณนี้เนาะ ซึ่งรอบหนึ่งเนี่ยก็จะเสียประมาณ210เพชรนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ ทำสูตรก่อนตาม step ทำแต่ไม่เคยได้สักทีเลยเนาะขอให้ดวงดีอย่างชาวบ้านชาวช่องแล้วมั่งก็ดีนะ อย่ามาตอนการันตีเลย ไปรอบแรก ลุย อ้าวสมบัติทองครับ ธงทองครับเอาแล้วตาแรกมา27นะครับ ภูอะไร ภูทองด้วยเอามีลุ้นนะมีลุ้นนะ โอเคไป
相手になって。なんか。
ยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่ อ้าวโอ้โห นี่ไงโอ้โห ครั้งแรกเลยอ่ะแม่ง เอาแล้วเปิดโคตรสวย โอ้โหอะไรจะดวงดีขนาดนี้ สุดยอดทุกคนมาจนได้นะครับสำหรับแชง โอ้โห โอ้สุ่มต่อดีไหมเนี่ยหรือว่าจะหยุดเท่านี้ดี ทุกคนว่าไงอ่ะ โอ้อยากค้างไว้หน้านี้ตลอดเลย อ่ะดูดิจะได้กี่ตัว ไปไปลุย สายหมัดครับเอ้ยสายโล่ อะไรเนี่ยมิสเตอร์ทีครับโอ้โห สีดาวจะมาอีกไหมครับ โอ้โห มาแล้วครับสำหรับแชงค์ EX ตัวแรกของเราเนาะ โอ้โห แก๋วเลยแก๋วเลย เดี๋ยวขอแคปไปขิงก่อนนะ เรียบร้อยเอาไงดีทุกคนเดี๋ยวผมขอออกไปดูก่อนนะว่ามัน เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวสุ่ม ตั๋วก่อนดีกว่า เผื่อจะได้อีก ถ้าได้อีกตัวหนึ่งผมจบเลยนะถ้าตั๋วฟรีก็ยังได้เนี่ย เพราะว่าน่าจะเก็บเพชรไว้ หา EX ในตู้ต่อไปเนาะ ไป เอาว่ะมาเป็นแก๊งโอ้สมบัติไม้ว่ะ ธงอะไรอ้าวธงทองอยู่ขอเป็นภูทองโอ้โห14 GR ภูทองเนาะก็ขอสัก4ดาว สวยๆหน่อยแล้วกันถ้างั้นอะ เฮ้ยสายหมัดว่ะ โอ้โห ตกใจถือดาบมาเหมือนกัน โอ้โห ลูฟี่ทาโร่นะครับ โอเคอยู่โอเคอยู่ เอาไงดีทุกคน ซึ่งถ้าเอามาตอนนี้ผมก็น่าจะยังไม่ได้ปั้นเนาะ โอเคสำหรับการสุ่มหาแชงค์นะครับเข้ามาใน ID รองของผมเนาะซึ่งก็เป็น ID สายฟรีนะครับซึ่งค่าเสียหายที่โดนไปทั้งหมดก็30เพชรเองนะครับซึ่งแบบเป็นไปได้ยังไง ไม่เคยเลยนะสำหรับเกมนี้ผม มีอคติกับเกมนี้ด้วยซ้ำนะครับว่าเกมนี้แม่งโคตรเกลือเนาะ ซึ่ง30เพชรก็มีอยู่จริงนะครับโอเคเดี๋ยวภารกิจต่อไปนะครับเราไปหาใน ID หลักกันนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ID หลักแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ ID หลักของผมมีทั้งหมด 7EX แล้วเนาะ ซึ่งเพชรที่จะสุ่มในรอบนี้ก็มีแค่236เพชรเนาะ กับตั๋วแดงอีก4ใบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับ ขอให้ได้ขอให้โดน ทำสูตรต่อ โอ้สมบัติไม้ ธงทองธงทอง32 GR โอเคมีลุ้นมีลุ้น โอ้ผู้แดง ไม่น่าจะได้แล้วรอบนี้ นามิ โคล่ามารัวๆครับ เฮ้ย จริงเด็กเพื่อน สีดาวหน่อยนะ เฮ้ย โอ้สายโล่ ก็อตเอเนลครับ ไปแล้วครับสเต็ปแรก โคล่ารัวๆ โอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มตั๋วกันก่อนเนาะ เผื่อได้แล้วจะได้เลิกเลยแยกย้ายจะได้ไม่ต้องเสียเพชรเนาะ ไปดิ แชงคูดฉันเลือกนาย เอาวะธงธง ธงแดง น่าจะยากอะของฟรีเนี่ย27ภูขาวจบเลย ตัวอะไร นามิครับ ทรงไม่ค่อยดีเลยว่ะ ID นี้ ส่วนใหญ่ ID หลักแม่งจะเกลือเนาะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยแบบพวก ID รองเนี่ยออกดีจังอะ โอเคเรากลับมาที่ตู้เพชรเนาะรอบนี้50เพชรนะครับสเต็ปที่2โอ้โหมาโซโล่เดี่ยวอ้าวสมบัติทองครับ ธงแดงว่ะ โอ้โหไร้ซึ่งฟอง จบเลยโอ้โหภูเขากดข้ามเลยแล้วกัน เฮ้ยจริงดิเพื่อน ขออีกตัวหน่อยไอดีเนี้ย มาเหอะนา โอ้โห โอ้โหดูภูขาว ไม่มีแม้แต่4ดาวครับ จะมาไหมเนี่ยจะมาไหมเนี่ย สันจิครับ สมบัติทองธงแดง32 GR ภูทอง ลุจินะครับ โอ้โหไม่มาจริงๆอ่ะ ซึ่งเพชรผมไม่มีพอที่จะการันตีนะครับ ก็น่าจะ หาระหว่างทางเนาะ สำหรับรอบนี้สงสัย ID หลักเนี่ยน่าจะไม่ได้แล้วแหละ ไม่อยากคาดหวังเลย จินเบสมบัติทองธง แดง เอานะภูทองก็ได้อยู่ว่ะ32 GR สวย ภู ภูขาว โอ้โหน่าจะยากแล้วทุกคน หรือว่าผมใช้ดวงไปหมดแล้ววะ ลูฟี่บาวแมนครับ ซึ่ง ID นี้ผมยังไม่มีเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ ได้ลูฟี่บาวแมนมาปลอบใจเนาะ จบเลยไม่มีมาแม้แต่เงา ผมได้ตั๋วแดงยังครบยังนะ เดี๋ยวเอาไปดูก่อน ได้อีกรอบนึง สำหรับตั๋วแดงเนาะ จัดไป เอาว่ะโซโล ธงอะไรธงทองนี่ ปั๊บธงแดง เฮ้ยฟองมา32 GR แน่เลยนั่นไง เฮ้ยมีลุ้นว่ะทุกคน ภูทองโอ้โหภูขาวกันเป็นอะไรกับภูขาววะเนี่ย โอ้ไม่น่าออกแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลยเอ็ดหมัดเทิง ไม่เคยตายไปจากเกมจริงๆเลย คือแบบตัวในอนิเมะแม่งตายไปนานแล้วแต่คือเกมยังเอามาขายเรื่อยๆอะ สร้างตัวใหม่อะไรมาเรื่อยอะ แต่คือแบบมันไม่ใช่มาตอนนี้ไงเพื่อน โอ้โหจบเลย โอเคหลังจากที่เมื่อกี้นะครับเพชรผมเหลือ26เพชรเนาะก็ไปปั่นมาให้พอนะครับสำหรับ30เพชรนะ ซึ่งจะเปิดใน step สุดท้ายนะครับจากเพชรที่ผมเหลือทั้งหมดเนาะ ซึ่งจะออกไหม มาเถอะนะแชง จะได้ครบ เป็นตัวที่8สักที มา รอบสุดท้าย โอ้โห เปิดมาอย่างนี้ แยกย้าย จบเลยกู ไม่มีคำพูดใดๆ ปะ ลิเกเลิก ก็ตามนี้นะครับสำหรับID หลักของผมเนาะ ซึ่งเรามาสรุปนะครับสำหรับการสุ่มในคลิปนี้นะครับซึ่ง ID รองนะครับก็เปิด30 เม็ดก็ได้เลยเนาะ ซึ่งดวงก็หมดไปตั้งแต่ตอนนั้นนะครับสำหรับ ID หลักก็โบเลยนะครับ230 เพชรเนาะกับตัวอีก2รอบนะครับก็คือ8ใบเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะหาเพชรมาเปิดใหม่เนาะ สำหรับตู้นี้น่าจะอยู่อีกสักพักหนึ่งแหละ ก็จะเปิดไปกลางทางครับก็จะหาเพชรแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะได้เนาะ คือถ้าไม่ได้ก็คงต้องปล่อยแล้วครับ สำหรับ ID หลักก็คือเพชรมีน้อยนะครับก็ไม่สามารถเปิดจนการันตีได้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกมาจากทางช่องนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ